ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็พามาชม ผสมนกเขา นะครับ ฟักอยู่อีกแล้วครับ นะครับครอกนี้ก็ พ่อสามกุกปลา นะครับแล้วก็แม่ห้ากุก นะครับ ออกมาหลายครอกแล้วครับ ส่วนตัวนี้ เป็น คารมนะครับ เอาผู้ออกเอาตัวผู้ออก นะครับเพราะว่า ออกลูกมากเกินนะครับก็เลย <laughs> เอาตัวผู้ออกก่อน นะครับแต่ว่ากล้องนี้ ออกมาก็ลูก ลูกติดสามกุกสี่กุกทั้งนั้นเลยครับ ฟักทั้งคู่เลย อันนี้กรงรวม นะครับ สำหรับลูกนก นะครับพร้อมที่จะ แบ่งปันกันนะครับ มีทั้งลายด่าง แล้วก็มีสีป่านะครับ สีป่านั่นมีอยู่ ห้าตัวนะครับเป็นลูกของเจ้าสามกุกเมื่อกี้ครับ อ่า เป็นลูกสามกุกมีอยู่ทั้งหมด ห้าตัวครับนะครับสามคลอกด้วยกัน นะครับ เหลืออยู่ห้าตัว ส่วนสีขาวสีลายนี่เป็นลูกอีกตัวหนึ่งครับเป็นอีกคลอกหนึ่งอันนี้ก็พ่อสองกุก แม่อ้ากุกเหมือนกันนะครับ ลูกออกมาก็ติดสองกุกบ้างสามกุกบ้างสี่กุกห้ากุกนะครับ ก็สวยๆเหมือนกันนั่นเป็นแฟนซีเอามาใส่คอกรวมกันไว้นะครับ อ่า ส่วน ตัวสีป่านั่นก็ ก็เป็นลูกเจ้าสามกุกครับที่ คลอกหลังกำลังฟักอยู่นั่นแหละครับ ที่เจ้าสามกุกครับ ก็สลับกันฟักนะครับผมฟักง่ายๆครับใส่กรง กรงเหล็กนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ๆทางเดินตรงนี้แหละครับ อยู่หน้าบ้านด้วย นะครับ ก็ มันก็ฟักครับเพราะว่าหลายคอกแล้ว นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเจอกัน คลิปหน้าเดี๋ยวก็นำมา แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ